ที่เขารวยอีหลีนี่ รวยเพราะการเฮ็ดงาน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์นะคะ แล้วก็ซับสไครบ์นะคะ ให้ช่องสาวสว่างคนไกลบ้านนำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจและก็การติดตามต่อเนื่องนั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่สาวสว่างได้ลงไปนั่นเองเนาะจ้า มาด้วยหัวข้อหยัง มาด้วยหัวข้อที่ว่า แต่งงานกับฝรั่งเฒ่าเนี่ย จะรวยอีหลีอยู่บ่นะคะ หลายๆคนนะมีคำถามออกมา แล้วก็มีคำตอบให้เจ้าของเอง แล้วก็ทั้งบ่ทันได้มีเองนะคะ กำลังแสวงหากันหลายต่อหลายคนเนาะค่ะ เพราะหยังสาวสว่างถึงได้จับประเด็นนี้ขึ้นมาคุยเนาะ เพราะตัวสาวสว่างเองก็ได้มาอยู่จุดนี้คือต่างแดนนั่นเองเนาะค่ะ ได้มาเป็นสะใภ้ต่างแดนเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่นี่ก็หลายปีพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ การสมรสนะคะ กับคนต่างชาตินี่ก็เป็นประเด็นที่คือมันยืดเยื้อกันหลายต่อหลายรุ่น เว้าง่ายๆโลด ทุกคนก็มีคำถามเข้ามาหลายเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เพราะว่าได้ยินแล้วเนาะ ได้ยินพี่ๆเพิ่นเอามาคุยกันหลายต่อหลายคน ว่าแต่งงานกับฝรั่งแล้ว ข้อยได้ผัวฝรั่งเฒ่าแล้ว ข้อยมีเงินมีทองเนาะค่ะ โอ้ย ข้อยเข้าไปฟังแล้วข้อยก็ตะหงิดตะหงิดอยู่เนาะ ข้อยก็อยากเห็นคือกันเด้ค่ะ ได้ฝรั่งเฒ่าแล้วได้รวยจั่งใดนะคะ นั่น คือมันสิหลุดออกมาแล้ว เวลาเฮาจริงจังกับเรื่องหยังสักอย่างหนึ่งเนาะค่ะ เฮาสิโฟกัสแต่กับเรื่องนั้น เอ้า มื้อนี้ได้ประเด็นนั้นขึ้นมา มุ้ยก็เลยต้องมาเว้าแหน่จักหน่อยเนาะ ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าผู้ใดเข้ามาแล้วเป็นสองแง่สองง่ามจั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ก็อย่าถือโทษโกรธเคืองกันเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นการที่ประสบการณ์เฮามีอีหลี เฮาก็มาเว้าเรื่องจริงให้ฟังเนาะค่ะ ถามว่าเอาง่ายๆโลด นี่ยกตัวอย่างของเจ้าของขึ้นมาเลยนะคะ มุ้ยกับแฟนนี่ อายุห่างกัน 23 ปี หมู่เจ้า คิดเบิ่งว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่าก็แล้วกันนะคะ ต่างอายุนะคะ ต่างความคิด ต่างนิสัยอีกต่างหากนะ มาอยู่นำกัน เป็นหยังอังได้เลือกว่าเอาผู้นี้ล่ะ ความเป็นจริงแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่อยู่เมืองไทยโดยตรงอยู่แล้วนะคะ การศึกษาหา เขาเอิ้นว่าปรับตัวเข้าหากันนี่ เฮาก็บ่แม่นว่าเฮาก็มีแฟนผู้เดียวหรือจั่งใด หรือว่าจั่งใดก็ตามนะคะ โตนี้คือบ่ได้ประเด็นสำคัญเนาะค่ะ แต่คนที่เฮาศึกษาอยู่นำกันจั่งซี้ เฮาก็ต้องการแค่คนคนหนึ่ง แล้วก็ผู้เดียวที่จริงใจกับเฮา แล้วก็สามารถอยู่คุยเป็นพี่เป็นพ่อเป็นเพื่อนเป็นน้อง หรือว่าเป็นคนที่อยู่นำกันแล้วมีความสุขนั่นเองเนาะค่ะ นั่นเขาเอิ้นว่าเนื้อคู่เฮาสิเกิดขึ้นนะคะ นี่คือข้อเข้าใจในความของสาวสว่างเองเนาะค่ะ หรือโตมุ้ยเองเนาะ แล้วบาดนี้เป็นหยังอังได้เลือกผู้นี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่มุ้ยได้เอาขึ้นมาเป็นประเด็นแรกเลย ความรวยบ่ได้สำคัญนะคะ สำหรับคนที่จะต้องเป็นเนื้อคู่กัน เพราะว่าจั่งใดก็ตามนะคะ ถ้าแขนขายังครบอยู่ จั่งใดเฮาก็ต้องหาซอยกันอยู่แล้วเนาะค่ะ ตัวนี้เฮาไปได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ประเด็นที่สองนะคะ เขาสิเกิดมาสัญชาติใด อันนั้นก็บ่ได้สำคัญนะคะ เผลอๆเฮาเห็นคนที่เฮาเข้าใจ สัญชาติเดียวกัน เฮาก็มักก็แพงกัน เฮาก็อยู่นำกันได้คือเก่านะคะ ตัวนี้ประเด็นที่สองแล้ว ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายเลยนะคะ ถามว่าเขามีฐานะรวยอีหลีมาบ่ นี่คือข้อใหญ่เลยล่ะ เขามีฐานะรวยอีหลีมาบ่นะคะ บ่แม่นคนไทย บ่แม่นฝรั่ง บ่แม่นว่าจั่งใดก็ตามนะคะ คนทั่วโลกนะคะ มีบัญญัติข้อเดียวคือกัน คือต้องทำมาหากินนะคะ ถึงสิมีนะคะ ถึงสิมีอยู่มีใช้มีเก็บ แล้วก็เขาต้องสร้างฐานะด้วยลำแข้งของเขาอีหลี นั่นคือข้อเท็จจริงนะคะ แล้วถามว่าเข้ากันได้วิธีใด นี่คือประเด็นสำคัญเลยของโตของสาวสว่างเอง อย่างแรกๆเลยเนาะ เขาเป็นคนที่เงียบอยู่แล้ว แฟนเป็นคนเงียบนะคะ เขาบ่ค่อยสุงสิงกับไผ อยากจะเข้าหาไผ เขาสิเข้าไปแป๊บๆ เขาก็สิย่างออก เขาสิคุยแค่คำสองคำแล้วก็แล้วนะคะ เป็นคนเงียบ แม้กระทั่งการเฮ็ดงานของเขา เขาก็เงียบอยู่แล้วเนาะค่ะ อยู่แต่กับคอมจั่งซั้นล่ะค่ะเนาะ แล้วเป็นหยังอังได้เลือกผู้นี้ หนึ่ง เขายอมรับในการที่เฮาตัดสินใจอิหยังออกไปแล้ว นั่นคือเขายอมรับนะคะ รับฟังทั้งเหตุและผลนะคะ บ่ได้ว่าเฮาเป็นเด็กน้อยแล้ว เขาบ่รับฟังเฮาหยังทั้งสิ้น บ่แม่นเด้อค่ะ ฝรั่งส่วนหลายนี่ เขาสิมีจุดเด่นของเขาก็คือว่า ตัดสินใจอิหยังปุ๊บ จบนะคะ บ่ต่อสองยอดสามยอดนะคะ บ่คือคนไทยเฮา ยังสิมีโอมานั่น โอมานี่อยู่คือเก่า บ่แม่นนะคะ แต่นี่คือเฮาคุยกันแล้วตัดสินใจด้วยเหตุและผล อิหยังทุกอย่างก็สำบาย นี่คือความคิดของเขาออกมา นี่คือข้อแรกที่ข้อยได้รับแล้ว ข้อยว่ามันใช่แล้วนะคะ หลายๆคนที่เฮาได้คุยได้ศึกษาอีหลีนั่น ก็สิเป็นทั้งคนหนุ่มแน่นะคะ อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกะทั้งนั้นก็พร้อมนะคะ เพราะหยัง เฮาคุยใช้วิธีการศึกษาหาความรู้ก็คือการพูดจานะคะ สื่อสารกันด้วยการตอบแชทบ้าง หรือเขียนจดหมายบ้าง นี่นะคะ นี่คือข้อหนึ่งเนาะที่มุ้ยเอามาคุยเนาะค่ะ นั่นแหละ มันก็ได้ข้อคิดออกมาก็คือสลับไปคนละข้างนะคะ ก็สิบ่เข้ากัน ก็สิบ่ตรงเป๊ะๆ บางคนก็อยากได้แค่โตเฮา บางคนก็อยากได้แค่ความสนุกสุขสนานของเขาในแต่ละมื้อนะคะ บ่ได้มีคำว่า grow up หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ เขาก็สิบ่ได้ตัดสินใจอิหยังอย่างที่เฮาต้องการจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นละคือผลที่สาวสว่างต้องการอยากจะรู้นะคะ จากโตผู้ชายแต่ละคนนะ แล้วก็เลยตกลงปลงใจว่าศึกษาหาความรู้จากผู้ชายผู้นี้ ก็เลยได้รับรู้นะคะว่าเขามักเฮาตรงใด เขาบ่พอใจเฮาหรืออันใด ทุกอย่างนะคะที่มุ้ยได้รับก็คือว่าเขายอมรับในโตตนของเฮาอีหลี นี่คือข้อสำคัญเลยนะคะ หลักการใช้คำว่าเป็นเนื้อคู่อีหลีเนาะค่ะ แล้วนี่ละ อายุหลายนี่ล่ะหมู่เจ้า ข้อยงงหลายนะ แต่ละคนออกมาคุยเนาะว่า ได้ฝรั่งเฒ่า กะว่าข้อยสิรวยไปหน้าเลยล่ะ บ่แม่นเด้อ หมู่เจ้าเด้อ ข้อยมาอยู่นี่ข้อยก็ได้ผัวเฒ่าคือกันนะ ยอมรับว่าได้ผัวเฒ่า เพราะว่าต่างกัน 23 ปีน่ะ บ่เฒ่าบ่ได้แล้วนะคะ อ้าว ว่าจั่งใดบ่ มาปุ๊บนี่ เขาก็มีเฮือนมีซานของเขาอยู่นะคะ แต่ว่าหากเฮาก็ต้องเบิ่งนะคะว่าเขาอยู่จั่งใด เขาไปจั่งใดนะ บางเทื่อนี่ บางคนก็มีเฮือนมีซานอยู่ก็จริง แต่ว่าอยู่กับพ่อกับแม่ บางคนมีเฮือนมีซานอยู่ก็จริง แต่ว่าต้องเสียกลับให้รัฐบาลเขาจั่งซี้เนาะค่ะ ยืมเงินรัฐบาลมาซื้อจั่งซี้ก็มีนะคะ การไปเที่ยวแต่ละปี ซุมเจ้าอย่าคิดว่าเขาได้เงินเดือนของเขาเป็นตังกะตักกะตักไปนะ บางคนยืมเงินรัฐบาลไปเที่ยวก็มี ให้เฮาคิดเป็นสองแง่สองมุมไว้ แล้วก็เบิ่งให้ดีๆ เด้อจ้า สำหรับผู้ใดนะคะกำลังมองหาคู่ชีวิต อยากจะเป็นสายฝอโดยอัตโนมัติ แต่ว่าก็ต้องผ่านการศึกษามาก่อนนะคะ จั่งใดก็ตาม นี่คืออยากจะให้ข้อคิดกันไปหลายๆ หม่องเนาะค่ะ เอาแจกแจงกันไป บ่ได้อยากให้ผู้นั้นมาตั๋วผู้นี้มาตั๋วนะคะ อยากให้รอบคอบขึ้นกับตัวของเจ้าของเองเนาะค่ะ นะ แล้วคำว่าอยู่กันไปสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็สิได้มูลได้มังจากเขา อย่าคิดเด้อค่ะ อย่าคิด ตัวนี้อย่าคิดหลายเป็นเด็ดขาด ถ้าเขาบ่มักเฮาอีหลี แม่นเขามีมูลเป็นร้อยล้านพันล้านก็ตามนะคะ เขาก็บ่ได้ให้เฮาง่ายๆ เด้อค่ะ เพราะว่าฝรั่งของเขา เขามีกฎเกณฑ์ของเขาหลายต่อหลายอย่าง บ่แม่นว่าเฮาเข้ามาปุ๊บ เฮาสิได้ของเขาเบิดคู่อย่าง บ่ หนึ่งในล้าน เอา ข้อยสิเว้าคักโลด ซุมเจ้าสิได้จั่งซั้น หนึ่งในล้านอีหลี อันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะ หลายๆ คนก็แต่งงานมาแล้วก็สนุกสุขสำบาย ได้อย่างที่ต้องการนะคะ ก็นั่นคือบุญของเพิ่นนะคะ ได้สะสมมาตั้งแต่ปางก่อนนะ มุ้ยเชื่อว่าจั่งซั้น บ่แม่นแค่ว่ามื้อสองมื้อเขาเจ้าก็สิได้โลดนะ บางคนดวงเขาเจ้ามาในลักษณะนั้น เขาเจ้าก็สิได้จั่งซั้นอยู่ตลอดเวลา แต่สำหรับตัวมุ้ยเองนะคะ ก้าวขาเข้ามาตั้งแต่มื้อแรกจนเท่าเดี๋ยวนี้ เอาเว้าง่ายๆ โลด จนเท่าเดี๋ยวนี้ ก็ต้องได้เฮ็ด มือสองมือนะคะ บ่ได้หยุด ขาสองขาก็บ่ได้หยุด หัวสมองต้องได้เดินตลอดนะคะ ความเว้าความจานี่เฮาก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆ เว้าง่ายๆ ก็คือเฮามาแล้วเฮาต้องใช้ชีวิตของเจ้าของให้ได้นะคะ เขาสอนให้เฮาเป็นโตของเฮาเองอยู่ก็จริง แต่ว่าเขาบ่ได้สอนให้เฮามาเพื่อสิมารวยอยู่ในภายใต้กระเป๋าของเขาเด้อหมู่เจ้า อันนี้ข้อยมาให้ข้อคิดกันเนาะค่ะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง ประวัติตัวนี้นะคะ คือประวัติส่วนตัวของเฮา แล้วเฮามาแจกแจงกันไป บ่ได้ว่าเฮาสิมาปิดบังกัน เพราะว่าส่วนของตัวอันสาวสว่างเองนี่ก็คือเป็นคนที่บ่ได้ปิดบังหยัง แต่ว่าบ่ค่อยได้เว้าอิหยังหลายๆ เนาะค่ะ หลังจากที่ได้มารู้จักกันกับเขา ได้มาอยู่ทางนี้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่มุ้ยรู้เลยนะคะ คนที่เขารวยอีหลีนี่ รวยเพราะการที่เขาเฮ็ดงานเป็นโตของเขาเองนะคะ เขามักเฮ็ดงานอิหยังเขาก็เก็บกำสะสมยอดไปเรื่อยๆ เพื่อเขาต้องการอิหยังภายในอนาคตเขาก็สิสะสมไปเรื่อยๆ นะคะ นี่คือมุ้ยรู้โดยอัตโนมัติที่นี่นะคะ แล้วก็ถามว่าสาวไทยมาอยู่ทางนี้เนาะ บ่ได้โอ้อวดกันนะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะที่คนแต่ละคนมักมากกว่านะ บางคนก็มักในสีสันการแต่งตัว บางคนก็มักในรูปร่างฐานะ แล้วแต่นะคะ อันนี้คือความเป็นอยู่ของแต่ละคนที่เพิ่นมัก เขาเอิ้นไลฟ์สไตล์เนาะค่ะ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน อันนี้มุ้ยก็ว่า ขอบเขตของแต่ละคนมันก็มีอยู่แล้ว เฮาก็บ่ได้ว่าหยังกันเด้ มุ้ยเห็นแล้วมุ้ยก็ดีใจสำหรับหลายๆ คนนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็การครองเรือนนะคะ บางคนก็การครองเรือนก็ระหกระเหินกันไปนะคะ ต้องมีสามสี่คู่เข้าไปก็มีเนาะค่ะ บ่แม่นว่าแค่ผัวเดียวเมียเดียวจบก็มีนะคะ แต่สั่วมันสิมั่นคงเนาะค่ะ ปัญหาชีวิตมันก็รุมเร้าหลายตอนคือกันเนาะค่ะ บ่แม่นว่าไผต่อไผนะคะ สาวสว่างเองก็มีปัญหาชีวิตมาก่อนเนาะค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเรื่องเนื้อคู่นะ เป็นการดำเนินชีวิตของเฮานี่ล่ะค่ะนะ แต่เฮาก็ค่อยๆ นะคะ ทยอยบอกกันไป เล่ากันไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ข้อยได้นะ สำหรับการแต่งงานกับผัวเฒ่านะ หมู่เจ้าอย่าไปคิด เรียนจบมาสูงปานใดก็ตามนะคะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว เจ้าก็ต้องใช้ปัญญาของเจ้า เจ้าก็ใช้ลำแข้งสองมือของเจ้านี่ล่ะค่ะ ไปสร้างของเจ้าเองนะคะ กระเป๋าของเจ้าสิเกิดขึ้นบ่เกิดขึ้น ก็อยู่ที่ว่าสติปัญญาของเฮานะคะ ที่เฮาสิไปใช้ได้ส่ำใดนั่นเองเนาะค่ะ เอา มื้อนี้สาวสว่างก็บ่ได้มาเว้าหยังหลายมากมาย แต่ว่าประเด็นนี้มันติดๆ มาโดนแล้วนะคะ ก็ยื้อยักยื้อหย่อนว่าสิเว้าดีหรือบ่เว้าดี แต่มันก็ต้องเว้าแหน่จักหน่อย เพราะว่าแต่ละคนก็สิมีจุดประเด็นบ่คือกัน เว้าง่ายๆ โลด จุดสำคัญของสาวสว่างนี่ คือแต่งงานมาแล้วก็ต้องพึ่งพาถ้อยได้ถ้อยอาศัยกันนะคะ เขามาห้า เฮาก็มาห้า เขามา 10 เฮาก็ได้ 10 จั่งซี้เนาะค่ะ นี่ซ่อยเหลือกันต่อกัน นี่คือคู่ชีวิตอีหลีเด้อจ้า เนาะ มื้อนี้สาวสว่างต้องขอโตก่อนล่ะค่ะ มาเว้ามาคุยนะคะ มีประสบการณ์ดีๆ เฮาก็มาแชร์กันเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามเนาะค่ะ ฝากช่องสาวสว่าง ช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสู่ผู้สู่คน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อสำคัญ ดูแลสุขภาพของเจ้าของให้ดีๆ นำเด้อจ้า สู่ผู้สู่คนค่ะ เป็นห่วงกันและกันเนาะ อยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ ก็เยื่อใยความผูกพันของคนไทยนะคะ ต่างชาติต่างเมือง อยู่ไกลกันก็มีกำลังใจให้กันเนาะค่ะ สู้ๆ ต่อไปเด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ